เรามาดูกันนะว่า คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเขามีเสน่ห์เนี่ยแบบไหนเวลาที่เขาจะปล่อยพลังเสน่ห์พลังออร่าเขาเนี่ยเขาจะทำยังไงนะบริหารเสน่ห์ยังไงนั้นใครที่เกิดวันจันทร์นะใครที่สนใจคนเกิดวันจันทร์อยู่นะมาดูกัน ลักษณะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ เกิดมาเนี่ย มีเสน่ห์ติดตัวมา ถ้าเป็นโบราณเขาเรียกว่า เขาสวยหรือว่างามหรือว่ารูปหล่อแบบเขาเรียกงามพิษงามพิษเนี่ยหมายถึงว่า พอได้เจอพอได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งอะ รูปร่างหน้าตาเป็นไงไม่รู้นะ แต่จะรู้สึกว่าสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วก็ดู อยากเข้าใกล้มากขึ้นจนกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยนะ คนบางคนหลายๆคนจะเพศใดวัยใดก็แล้วแต่นะ ก็ตกหลุมรักคนเกิดวันจันทร์ไปซะแล้ว คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ ขอพูดคำหนึ่งที่ชอบมีคนเขาพูดกันมันตรงมากคือ เงียบๆแต่ฟาดเรียบเลยนะ <laughs> หมายถึงว่า คนเกิดวันจันทร์เนี่ย โดยที่เขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ เขาจะเป็นขวัญใจของคนหลายๆคน ตั้งแต่เด็กแต่เล็กไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดนะ คือตัวเขาจะเพศใดวัยใดก็แล้วแต่ เขาจะมีคะแนนนิยมติดอยู่ในใจของคนน่ะที่ได้เจอนั้นคนเกิดวันจันทร์โดยสถิติแล้วนะ มีคนแอบรักแอบชอบเยอะมาก บอกหรือไม่ไม่รู้รู้แต่ว่า เขาเนี่ย ทำไปทำมานะ กลายเป็นคนเจ้าชู้เงียบโดยไม่รู้ตัว เพราะ ใครๆเขาก็ มาแอบรักอ่ะ พอคนนึงแอบรักสมมติสมมติเอาของมาให้ คนเกิดวันจันทร์ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่คนนึงก็เอามาให้ เอาก็รับไว้เหมือนกันกลายเป็นคนอื่นเขามองว่าทำไมเราเปิดความสัมพันธ์ให้กับคนหลายๆคนมันเลยกลายเป็นอ้าวคนเกิดวันจันทร์บางทีก็ถูกหาว่าเจ้าชู้บางที่จริงคนเกิดวันจันทร์นะ ถ้าเป็น โดยเฉพาะผู้หญิงนะ เวลาจะพูดอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความกล้าอยู่ในตัวแหละแต่วิธีการกว่าจะเอื้อนเอ่ยออกไปเนี่ยนะ โบราณก็พิกุลจะล่วงคือ เป็นคนที่เกรงใจคน กว่าจะพูดอะไรออกไปได้บางที อาย บางทีอ่อมค้อม บางทีต้องแบบเขาเรียกนะฝืนใจตัวเองมากกว่าที่จะลงมือนะ เผยความในใจ ไอ้ความขี้อายไอ้ความ ดูกระมิดกระเมี้ยน <laughs> ไอ้ความดูอะไรอะ ดูเหมือนกับเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าจะเผยความในใจมันยิ่งทำให้น่าค้นหาพวกเราคงเคยพบเจอเหตุการณ์หรือว่าบุคคลลักษณะนี้มาก่อนดังนั้นเกิดวันจันทร์น่ะอาจารย์พูดไม่ผิดหรอกจะมีคนแอบรักแอบชอบเยอะ แต่เวลาที่ตัวเองจะไปรักไปชอบใครเนี่ยโอ้โห มัน ช่างยากลำบากในการเผยความในใจ เพราะว่า ถ้านับในบรรดาเจ็ดวันน่ะ คนเกิดวันจันทร์ก็ขี้อายมากที่สุดเลยนะ มันต้องอาศัยแบบ ไม่ได้ละ ทนไม่ได้ละ จะต้องพูดออกไป คือโดยธรรมชาติเกิดวันจันทร์น่ะ ไม่ใช่คนที่ จะ ไปพูดคุยเรื่องที่มัน เป็นความรู้สึกลึกๆกับใครมากนะ คือเราต้องแยกให้ออกนะ โดย บุคคลทั่วๆไปอ่ะ หมายถึง ในกลุ่มเพื่อน ในกลุ่ม คนร่วมงานลูกค้าเนี่ย รู้จักเยอะแยะเลย เพราะอัธยาศัยดี รู้จักแบบผิวเผิน คืออยู่ในวงนอกของความสัมพันธ์น่ะ เยอะแยะ แต่คนที่สนิทจริงๆกับคนเกิดวันจันทร์เนี่ย มีไม่กี่คนหรอก แล้วถ้าจะนับคนที่เป็นคนรักเนี่ย ก็ยิ่งยากไปใหญ่ จะไปคว้าหัวใจคนเกิดวันจันทร์ไว้ได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ แต่ถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยไปชอบใครเข้าอ่ะ มันก็เหมือนกับ เป้าหมายนี่ก็รอดยาก <laughs> เพราะอะไร เพราะโดยพื้นฐานพูดอีกทีนึง คนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์อยู่แล้ว บางทีพูดน้อยๆ นะ บางที แค่เอาตัวเรา เอาชื่อเรา เอาหน้าเรา เอาสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนเราไปอยู่ใกล้ๆคนที่เรารัก เขาก็หลงรักกันแล้วนะ คนเกิดวันจันทร์นี่ เวลาที่ มีความรักแล้วเนี่ย หรือบางทีแค่หมายปองว่า คนนี้จะเป็นคนรักของเราเนี่ย ปรากฏว่า มีการ หึงหวงแบบบางทีหึงหวงไปล่วงหน้าเลยนะ <laughs> เหมือนแบบว่าโอ้ยยังไม่ทันเป็นแฟนเลย แต่ว่าเรามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่า มีความรู้สึกที่อยากจะดูแลเขาอะพูดงี้ดีกว่า พ่อเกิดวันจันทร์เนี่ย ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายหรือเพศใดใดนะ เขาเกิดมาพร้อมกับ ปณิธานลึกๆในใจนะ ว่าฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อมีความรัก เพื่อรักษาความรัก เพื่อรักให้เป็น แล้วเพื่อกอดความรักนั้นเอาไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง มันคืออุดมการณ์ของฉันเขาจะมีความจริงใจกับความรัก แล้วไอ้ความรักที่มันล้นออกมาจากใจอ่ะ มันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขารู้สึกว่าคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ อยู่ใน โลกสีชมพูตลอดเวลา เข้าใจหรือยังว่าทำไมคนหลายๆคนหลงรักคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์บางคนนะ ก็มีด้านลบที่ต้องระมัดระวังนะ คือ แทนที่จะมีเสน่ห์ จากคุณสมบัติที่อาจารย์พูดไปนะ ปรากฏว่า คำพูดอ่ะ ของตัวเองอ่ะที่ตั้งใจที่จะพูดให้ดีอ่ะคนอื่นฟังแล้วงงๆไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ตีความผิด แล้วหลายต่อหลายครั้งก็ถูกประเมินว่าไม่ชอบใจเลยอ่ะที่พูดอย่างนั้นน่ะทั้งๆที่จิตใจของตัวเองดีนะหมายถึงว่า ตั้งใจที่จะพูดให้ดีที่สุดสื่อสารให้ดีที่สุดแต่ว่า เป็นคนที่บางครั้งอย่างที่อาจารย์พูดไงบางทีก็รู้สึกเกรงใจอ้อมค้อมไอ้ความที่ไม่ได้ตรงไปตรงมามาก เพราะว่าเกรงใจอ่ะมันเลยทำให้คนอื่นตีความผิดก็ต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดให้พยายามอธิบายให้ยาวขึ้น อ่าพยายาม ใช้คำขยายมากขึ้นทำนองนี้เราไปเรียนรู้ดูแล้วกันนะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้า จะมีข้อดีข้อหนึ่งคือ รู้จักที่จะเลือกคำที่อาจารย์บอกนะ จะมีวาจาประดุจสาริกาลิ้นทองคำเลย คือเป็นคนที่พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองจะเจรจาค้าขาย จะทำให้ความสัมพันธ์ความรักมันดีเนี่ยแพ้คนเกิดวันจันทร์หมด อาจารย์เอางี้ไหม ถ้ามองนะคนเกิดวันจันทร์นะ ถ้าได้วัตถุมงคลที่ เน้นเสน่ห์จากอาจารย์ไปเนี่ย ทำสองอย่างพอ อ่ะเดี๋ยวมีหลักข้อหนึ่งก่อนนะที่จะต้องทำอยู่แล้วนะคนที่บูชาวัตถุมงคลจากอาจารย์นะจำหน้าอาจารย์ให้ดีนะจำได้ไหมพวกเราจำหน้าอาจารย์ได้ไหม อาจารย์ผู้ปลุกเสกวัตถุมงคลอาจารย์โอมมหามนตราคนเนี้ย แล้ว จำเสียงก็ได้อ่ะบางคนบอกไม่ได้เปิดแต่ว่าจำเสียงได้เนี่ยเสียงของอาจารย์โอมเนี่ย แล้วข้อหนึ่งนะอันนี้เป็นกฎเหล็กนะ พกวัตถุมงคลนี้ไว้ใกล้ๆตัวเสมอพกต่ำพกสูงตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ใกล้ๆตัว บางคนบอกอยู่ข้างในเสื้อข้างนอกเสื้อจะห้อยคอใส่กระเป๋าก็ได้ขอให้อยู่ใกล้ๆตัวข้อแรกนะไม่ต้องใช้คาถาเพราะอาจารย์ปลุกเสกให้แล้ว ข้อสองนะ ตอนที่เราจะนอนเนี่ย ก่อนที่เราจะนอนหลับอ่ะจะไม่รู้ละไปนอนที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่เอาวัตถุมงคลที่ได้จากอาจารย์เนี่ยซึ่งมีพลังมหาเสน่ห์เนี่ย หนุนไว้ใต้หมอน แล้วนึกถึงคนที่เรารักจนหลับไป ไม่ยากเนาะ การนึกหน้าอาจารย์ให้ชัดเป็นการชาร์จพลังวัตถุมงคลเข้าไป การที่เราอะนะ พกพาวัตถุมงคลน่ะ เป็นการที่ทำให้พลังทำงาน แล้วการที่เรานอนนะหนุนแล้วก็ทับวัตถุมงคลนั้นไปอ่ะ แล้วนึกถึงหน้าใครก็แล้วแต่จะทำให้พลังพุ่งตรงไปที่คนนั้นคนเราอ่ะพอตอนนั้นคือนึกถึงกัน คือเรานอนทับ วัตถุมงคลนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็นอน หลับไป แล้วทำไมเขารู้สึกฝันถึงเราคิดถึงเราพอตื่นมาก็อยากจะเจอไงนี่คือเคล็ดลับที่อาจารย์จะมอบให้คนที่อยากบูชานะไปสอบถามรายละเอียดการบูชาเองวัตถุมงคลชิ้นนี้นี่เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำมาให้ดังนั้นไม่ว่าจะวันจันทร์นะตัวเราวันจันทร์หรือเราอยากจะพิจใจคนเกิดวันจันทร์นะให้ใช้วัตถุมงคลแบบนี้รู้ใจตัวเอง ดังโบราณท่านว่า รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งคนเกิดวันจันทร์รู้ใจตัวเองว่าตัวเองมีคุณสมบัตินี้เอาไปใช้ให้ดีคนที่ไปชอบคนเกิดวันจันทร์ ก็รู้จุดอ่อนเขาว่าเขาบางทีอาจจะไม่ได้พูดเยอะก็พยายามเจาะใจเข้าไป ไม่ว่าจะใครยังไงก็แต่ เมื่อได้วัตถุมงคลไปแล้วได้โปรดกรุณาใช้กับคนที่รัก คนที่เราตั้งใจจริงจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับเขา เพราะว่าวัตถุมงคลสายขาวที่อาจารย์มอบให้ใช้นั้นพกติดตัววางใต้หมอนเนี่ยส่งผลโดยตรงได้ทำให้คนที่เราคิดถึงเขาเขาคิดถึงเรา เพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวไปด้วยกันขอให้ทุกคนนะ มีความรักที่ดี ที่สุดเท่าที่ชีวิตจะหาได้ อาจารย์จะมาแนะนำพวกเราแบบนี้ทุกวันขอแล้วเราจะพบกันอีก